ไป เรียนคือ สัมมนาภาษา
แฮม ลืมอัดคลิปเลยเห็นไหมนะ ตัดไม้ทำชาโคกันดีกว่าครับ ไป มาครับนี่มันเล่นยากไหม ไม่หรอก ตัดมาเยอะๆเลย ลืมอัดตอนแรกครับน้องๆลืมอัดตอนแรกครับน้องๆ จะไปเยอะ จะไปเยอะ จะไปเยอะมานะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนโวลใหม่เรา ไปเอาชีวิตรอดแทน พอละแค่นี้ก่อนละ ไหนวะ อ่ะ นี่ไงบ้านเรา เราอยู่ในถ้ำเรือครับ นี่สร้างขุมทรัพย์ไปแล้ว ไม่ มืดมากขุมทรัพย์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เรามาในคิดแต่ดอกไม้มังมังชี มังมังชี เฮ้ ใส่กับด้านนะถูกแล้ว โอเค อย่างนั้นเราต้องลงได้นี้นะครับ นะครับเราต้องตรงนี้แอบพวกชาวบ้านไปนะครับ มังมังชี มังมังชีเฮ้ จะลำจะแรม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 เต็มเต็มจะแรมเต็มเต็มจะแรมเต็มเต็ม เห็นอะไรหรือเปล่า นั่นนั่นนั่นชี เฮ้ นั่นนั่นอีเจรอนะ อีกอันนึง อันที่ห้าพอก่อน พอก่อนพอก่อน มังมังชี มังมังชี เช็ดเข้าผิว อย่างชอบเลยดูดูนะ ชึบ ไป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  เก็บของก่อน ถามว่ามีชุดเกราะหนังเนี่ยเอามาจากไหน ไปปล้นชาวบ้านมา นะ อย่าถามถึงนะจ๋า โอเค ท่านอันนึงนะครับ เดี๋ยวไปสำรวจเหมืองกันดีกว่า ผมต้องปรับ เอาเป็นเพลง โอ้ยเสียงโคตรน่ากลัว ไม่ใช่ละ เพจฟูก่อนนะครับ ผมกลัวพี่ กลัวพี่ เอาที่ขุดเหล็กขุดเหล็กมันก็จะเร็วระดับหนึ่ง นะจ๊ะ 3 นาที ไปทำอะไรบล็อกวางไว้ โอ้โหเสียงชาวบ้านนี่โคตรดัง คือในถ้าแบบนี้ผมเล่นซีดนี้บ่อย เคยสร้างวงนะครับซีดก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะ
รอช่างของ ใกล้แล้วรอช่างสั่งของเองนะจ๊ะ
นี่ไง
ใกล้แล้วรอช่าง สั่งของเองนะจ๊ะ อย่าง
จะรู้กับเขานะบอ ไม่สนใจครับ
อ๋อนายช่างเขาจะสั่งของเองเหรอ
คือเด็กโคตรเยอะนะครับทำชุดเกาะได้เร็วนะ แต่ก็ยังทำตอนนี้ยังทำไม่ครบเซตนะ เพราะว่า ส่วนเสื้อนี่กินเหล็กค่อนข้างเยอะ โอ้เหล็กอีกแล้วเจอแต่เหล็กอะเด็กเขาเยอะไม่เจอไดมอนด์บ้างวะ มังมังชีมังมังชีเฮ้ยเว่เนี่ยอีเจแล้วนะโอ้อย่าไปสนใจครับ มันลุ นี่ มันชีมันชี เฮ้ ไป กลับ ขุดทานครบละ เปลืองท็อตจะช่วยนะ ใจหมด เอาเมื่อกี้เห็นเหมือนเหล็กเลย ตาถั่วอีกแล้วอะครับน้องๆนี่ไงเหล็ก ผมเจอเลย ก็ทำไมครับน้องๆ ฟังอะไรวะ ฟังอะไรครับไม่รู้เขาได้ยินกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องจริงเลย
เราไปเหล็ก26แล้วเอาอีกฐานเยอะนะ สำรวจบ่อยๆได้นะครับ มาขุดฐานอะไรอย่างเงี้ยนะเยอะเลย ไปเราจะได้ไม่ต้องทำฐานเองแล้วขึ้นทางไหนทางนี้นะครับ
ไม่มาแล้วก๋วยเตี๋ยวอะ
ก็เรื่องของเขาสิ
บอก ไปสั่งแล้วอยู่ไสก๋วยเตี๋ยว
จะ นี่
แล้วเขามา
อย่างเงี้ยแหละเรียบร้อยครับ ไปขึ้นไปบ้านเราดีกว่า เราไม่ต้องกดกระโดดครับผม auto jump เดี๋ยวผมเข้าไปในโต๊ะครับเปิดตรงนี้ด้วยนะเป็นสูตร craft นะครับ เนี่ยคืออะไร ใช้เหล็กแล้วก็ smooth stone นะครับแล้วอันนี้โอ้แต่มันยุ่งยากยังไม่ทำดีกว่า บ้างก็ทำนะเดี๋ยวเราทำเลยนะครับอันนี้ก็เผาๆไปก่อนนะครับ ใช้1 2 3นะครับผม แล้วก็เหล็กอีก3นะครับผม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีก
แล้วเราก็จะได้เป็นเตาเผา เดี๋ยวตอนนั้นเราต้องอีก8 1 2 3 4 5 6 7 8อ่าฮะสร้างเตาเผาได้หนึ่งละ ใช่ไหม จะปะโรไม้ปังวังชี8อ้าวทำไมมันเกินล่ะ smooth stone แล้วก็เหล็กอ้าวผมขุดเกินเหรอผมแค่3อันเองอ๋อ เข้าใจ ถ้ามาทิตารอไม้นะครับอะไรวะ